อันนี้เหมือนกันที่สุด
อืม ตั้งแต่เจอมาเลยเนาะ
โอ้โหอันนี้แบบอันนี้คือตกใจจริงว่าหนาหิมะหนา
อืม อืม
แปลกว่าตอนแรกนั่งมามันมีแดดมันก็ไม่มีหิมะเลย
ไม่มีเลย
เออเหมือนคนละที่
อืม เดี๋ยวถ่ายให้ดูหิมะหนามาก
รถไฟหนา
อืม หนาตึ๊บเลย
ที่มีรถไฟมา
วันนี้จะไป
ที่ Ginzanonzen
เดินทางยังไงเนี่ย
ก็ไปจากยามากาตะไง
ก็คือเรานั่งรถไฟสาย เจ อาร์ เนาะ
อ่ะฮะ
ไปลงที่สถานีโออิชิดะ
ใช่แล้ว
ก็จากสถานีเนี่ยก็ต้องนั่งรถบัสต่อชื่อชื่อสายเรียกยากว่ะกินเซนฮานากาซะ
ใช่ ฮารากาตะ
<laughs> ก็ไม่เอา แต่แต่นานนะนานสี่สิบนาที
ก็ใช้เวลาใช่
ราคาก็เจ็ดร้อยสิบเยนเบาๆ
หาเตรียมเงินไปนะคะ
ก็พอเราลงจากรถบัสแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินลงไปข้างล่าง
เดิน เดินเท้าเข้าไปอีกห้านาที
ถูกเดินด้วยมือไม่ได้นะต้องเดินด้วยเท้า
อืม
อุ้ยแต่ว่าตอนเดินนี่แบบวิวสวยนะคือแบบหิมะตกหนักมากวันนั้นนะ
ใช่
วิวงาม ก็พอไปถึงหมู่บ้านเนี้ยก็คือเดี๋ยวจะขอกล่าวประวัติเล็กน้อยสำหรับ Ginzanonzen นะคะก็คือ หมู่บ้านเนี่ยมันเป็น หมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขาเนาะแล้วก็มีมานานแล้วร้อยกว่าปีแต่ว่าเดิมทีเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ทำเกี่ยวกับเหมืองแร่มาก่อน ใช่ไหม
ปัจจุบันก็ปิดเหมืองไป
อืมแล้วก็เขาก็ทำยังไงไม่รู้กลายมาเป็นหมู่บ้านออนเซ็นอย่างเดียวเลยตอน
แล้วดังเลย
ใช่ก็คือคนก็ชอบมาเที่ยวกันเยอะแยะแล้วก็จะมีแบบเรียวกังในนั้นเยอะมากหลายแห่ง
อือฮึ เหมือนแบบว่าเหมือนจำลองมาจากยุคเอโดะสมัยก่อนนะคะ
ใช่ไหม
ตอนนี้กำลังเดินทางไปหมู่บ้าน Ginzanonzen หิมะตกอีกแล้วครับ ตอนแรกนึกว่าเหมือนหิมะจะไม่หนาปรากฏหนามากแล้วก็หิมะตกแบบหนัก โอ้ยตรงนี้สวยมากไม่รู้มันคือร้านอะไรแต่ว่าโคตรสวยเลย
ใช่ไหม เออ เหมือนเป็นจุดไอ้นี่เลยอ่ะพอเปินเข้ามาแบบมันเป็นแบบเด่นมากอ่ะ
เหมือน การ์ตูนจิบลิเนาะ
เออ
โอ้หิมะหนาสาสะใจอะแล้วหิมะตกอีกต่างหาก
แลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คนี่นี่ให้ดูร้านก่อน นี่นี่ ตรงเนี้ย เนี่ยร้านเนี่ย ถ่ายรูปสวยมาก
อืม
แนะนำถ้าใครมาเนี่ยมาดอกตรงนี้ก่อน หิมะหนาตึ๊บ หนาตึ๊บ
ก็ Ginzanonzen เนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองโอบานาซาวะจังหวัดยามากาตะนะคะซึ่งอยู่ในภูมิภาคโทโฮคุนั่นเอง ก็แหล่งออนเซ็นที่เนี่ยก็คือจะอยู่ใกล้กับจังหวัดอิวาเตะแล้วก็ชื่อของ Ginzanonzen เนี่ยเดิมเนี่ยมาจากชื่อของเหมืองเงินขนาดใหญ่ เนาะซึ่งเหมืองเงินเนี่ยอันนี้เคยแบบว่าดังมากในอดีตชื่อว่าโนเบซาวะกินซังนั่นเองแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนมาเป็นกินซันก็ไม่รู้เนาะ
คือมันมีอันนี้มันเป็นที่มาของของชื่อนี้ไงเออ
เออแต่ว่าไม่รู้ว่าเพี้ยนมายังไงถึงเป็นกินซันนะคะซึ่งใครทราบข้อมูลก็หลังไมค์มาบอกได้แต่ไม่มีรางวัลให้
อืม อันเนี้ยไม่ไม่ ไม่เพี้ยนหรอกเราเดี๋ยวเพี้ยนเออ
หิมะหยุดแล้ว ทำให้ถ่ายรูปได้สะดวกขึ้นนะคะ อันนี้เดินมาท้ายหมู่บ้านละ จะมีสะพานนี้ แล้วก็ร้านอันนี้น่ารักมากเป็นสีชมพูนี่ สวยแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น ภูเขา ที่มีหิมะมากมาย
อีกอย่างที่ทำให้ดังเลยเพราะว่ามีการ์ตูนของจิบลิสตูดิโอ
อือหือ
เอาฉากเนี่ยไปอยู่ในหนังการ์ตูนเรื่องนั้นเลยนั่นก็คือเรื่อง
ไปทำหนังแอนิเมชัน
Spirit Away
Spirit Away
ใช่ก็คือมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมีพูดถึงเรื่องโรงอาบน้ำ
อือหือ
แล้วเรียวกังที่เนี่ยสวยมากเขาก็เลยเอาไปวาดใช่เรียวกังที่ว่าเนี้ยชื่อโนโทยะเรียวกัง
แล้ววาดเหมือนเลย แล้วก็มีหนังอีกเรื่องที่เขาเอาไปเอาไปทำด้วยเหมือนกัน
อันนี้มันคือชีวิตของเรา
โอชิน โอชิน
ใครไม่ชิน
โอชิน
ชิน ก็เรียวกังโนโทยะเนี่ยก็คืออายุร้อยปีเหมือนกันแล้วก็จุดเด่นเนี่ยเขาก็จะมีสะพานสีแดงเนาะอยู่ข้างหน้าคน
ใช่เป็นแลนด์มาร์ค
คือคนมาถ่ายรูปเยอะมากอะ
อืม
อารมณ์แบบว่าถ้าไม่มาถ่ายคือมาไม่ถึง
ตอนแรกอะมองมองแบบพอไปถึงใช่ไหม
อืม
แล้วก็เฮ้ยทำไมเหมือนคนเยอะๆเขามารอสัมภาษณ์ใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
รออ้ำพัชราภาออกมาหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแบบรอสัมภาษณ์นักการเมืองแถวนั้นหรือเปล่าคือเหมือนไม่ใช่คือที่เนี่ยมันเป็นแลนด์มาร์คเป็นโรงแรมเนี่ยแหละ
ก็คือสรุปเขาไม่ได้ถ่ายใครหรอกเขาถ่ายหน้าโรงแรมนี่แหละคือต้องหันหน้าเข้าหาโรงแรมแล้วมันจะมีสะพานสีแดงอยู่ตรงกลาง
อืม ใช่ ตากล้องนี่เป็นสิบยี่สิบเลยวะนะแบบวางกันอืม
แล้วแบบในการ์ตูนคือวาดเหมือนมากคือแบบสวยมากจริง
เหมือนเลย แสงสี
จริงๆมันจะมีอีกที่ที่ไต้หวันแล้วก็โรงอาบน้ำที่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในฉากที่อยู่ใน Spirit Away
อือหือ หนึ่งในนั้น อือหือ
นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายของคนที่แบบอยากจะมาเที่ยวตามรอย
ค่ะ อยากมาเที่ยว
พวกแอนิเมชันก็มาที่นี่กันได้นะคะ
อือฮึ
คุณดูข้างหลังเนี่ย สภาพ ดูดิหิมะแรงมาก แต่สวยนะ โอ้โหยืนอยู่ตรงไฟพอดี นี่ดูข้างหลังค่ะ นี่ โอ้ยหนักมาก ของแต่สวยมาก เสริมบรรยากาศแบบโรแมนติกสุดๆอ่ะ นี่มาแบบไป ไม่ใช่ไปเช้าเย็นกลับไปเย็นกลับค่ำเลยดีกว่า แต่หนึ่งชั่วโมงก็น่าจะพอแล้ว
ซื้อมาจาก Max Value เริ่มใหม่
หมุนไวเลยทีนี้
อืม โอเค ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ปาบ
ชะแรง ชะแรง
อีกแล้ว ทำไมต้องพูดเลยสองรอบ
ลืมอัด
วันนี้กินฉลองที่เราทำทริปอย่างสวยงามมีหิมะตก
เย้
และอีกอย่างเรื่องสำคัญคือมาเจอ Max Value โดยบังเอิญ
อืม ใช่
แต่เมื่อวานเนี้ยดันกินมื้อเย็นไปแล้ว ก็เลยซัดเย็นไม่ได้
อืม
เลยมาซัดวันเนี้ย เลยตั้งใจว่าจะซื้อของจาก Max Value มากิน
อืม
แล้วมันถูกมันมีซูชิซาชิมิ
มีทุกอย่าง
มีสลัดมีอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูเลยดีกว่า
อ่ะ อันนี้เป็นกระเทียม
แต่ไม่รู้แต่น่ากิน
อืม อร่อย
เออ อร่อยกินพร้อมกับข้าวเนี่ย
นี่เทคนิคนะคะ เทคนิคอาชีวะ
จริงๆมันมีข้าวมากับซูชิเนาะ
อืม ป๊าบ
อืม
พุจุดไหม
นี่นี่นี่
แฮมบูจ้า
พารี present
ไส้ชีสนะจ้าอันนี้
อันเนี้ยไม่คิดว่าจะได้กินเพราะคิดว่าไม่มีไมโครเวฟ
อืม
ปรากฏว่ามีจ้ะก็เลยได้กิน
เออ เลิศ
หน้าตาเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้
คิดว่าจะยังไงถึงซื้อมา
คิดว่า คิดว่าจะอร่อย
และเผ็ดใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ามันยัง
เลยบอกเคล็ดลับสิเอาน้ำอะไรต้ม
จะต้องอีกสักพักหนึ่ง <laughs> น้ำลงน้ำ
น้ำห้องน้ำ ระวังร้อน เป็นยังไง
อืม
ระวังลวกปาก
น้ำซุปนุ่มนะไม่ค่อยเผ็ด
หรือเปล่า
อืม
สรุปไม่มีความเผ็ด
ไม่เผ็ด นุ่มๆ
ปัดโถ
อืม
เส้นละเส้น โอเคไหม
อืม
สรุปทุกอย่างอร่อยเพราะพริก
เออ
กินอะไรก็ได้เพราะมีพริก อืม อันนี้ฉันก็อยากจะ present มาก
อืม
ส่วนสลัดนั้นก็อร่อย
อืม ทุกอย่างยอดเยี่ยมนะวันเนี้ย
วันนี้ซื้อน้ำสลัดมาราดเปล่าๆ
เออ เลิศ จุดพลุไหม
อืม
ป้าบเขาให้
โอ้ยฉีดแดด
เออ โอเค กินแล้วนะ
อืม
บ๊ายบาย